ไอ้ตาคนนี้นี่มันมาได้จังหวะตลอดเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
หางหาง
หางหาง
หางมีปัญหา พี่ระวังรถพี่ระวังรถวิ่งดีๆ
เกิด เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่แม่งนั่นเลยน้ำเปล่า
คนไม่เข้าสนามก็คงไม่เข้าใจ
กระเด้งกลับไปลงน้ำ
คนสวยนี่นี่ดูดูนี่
โดนเหลี่ยมเสา
เอาเฮ้ย
ไอ้นี่ขนาดค่อยๆลงแล้วนะ
ไม่ลงแต่ว่าไปฟันเสาปูน
อ้าว
นี่เสาปูน
เล่นหลักเขตเข้ามาแล้ว
หลักเขตอยู่แนวนึง
ไม่ไม่มีอะไรนี่เลย
เบาดีแฮะ นี่นี่นี่
แหมยกแต่เก้าศูนย์
แหมจะแช่จะเก้าศูนย์นะ
ยังไม่ดับ
เป็นอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ อาการครั้งสุดท้ายที่ท่านเห็น
เหมือนเดิมตวัด
ตวัดฟึบ
แล้วแล้วแต่โทรเหรอ
อ๋อ
มีอะไรหลุดไปเปล่าลองดูดิ
อ๋อนี่มันงอมันเลยร่วง ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แน่แต่มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มัน
รับซื้อ วีบาร์ราคาขายทิ้งครับ
เออ
เอาเอาโดมให้ผม ผมผมกล้าที่จะลองนะเอาโดมให้ผม
เออ
ผมมีกล่องเนี่ย